บ้านหลังนี้ไม่ใช่ ลงมาด้วย
เขาเรียกว่าอะไรดิ ไม่เคยนะก็มึงดูเอาเองก็แล้วกันแฉะที่หาย
มีทากไหมแถวเนี้ยยาย
นี่ แต่มีน้อย
ประมาณเราเนี่ยคงไม่ถึงอีกแล้วเพราะว่า กลางป่าดิบชื้นจริงๆนะเนี่ยตรงไหนเนี่ยก็ชื้นไปหมดเลยนะ แล้วบรรยากาศช่วงหน้าฝนนะบอกเลยว่าเดินยาก
สัมภาระที่เราแบกกันมาขึ้นเรื่อยๆเหมือนแต่ละคน เราต้องระวัง ดีมากๆเลย รู้สึกแบบ หายร้อนไปครึ่งหนึ่งเลย เด็ก เข้ามาอยู่ในป่าอเมซอนหรือวะ มาถ่ายคอนเทนต์แถวนี้มั้ย
ตอนนี้นะครับเราเนี่ย ได้เข้ามายัง ลำธาร อีกเส้นหนึ่งที่จะไปลงสีข้าวนะทุกคนนะ ผมคิดว่าทางเนี่ย จะแบบ โล่งๆนะทุกคนนะแต่ทางเนี่ยป่าดิบมากทุกคนดูดิ โอ้โหดิบมากนะครับผมเดินตามลำธารขึ้นไปนะ ต้นไม้ใหญ่เต็มเลยทุกคนดูดิ โอ้ ธรรมชาติสุดๆนะ บ้านหลังนี้อยู่เข้าไปแล้วก็ลึกมากผมบอกเลย นะ ความไกลเนี่ยน่าจะไกลพอกับบ้านใหญ่พันดำเลยนะ โอ้ แต่ว่า ความ ระหว่างทางเนี่ยความอุดมสมบูรณ์และความสวยของธรรมชาติเนี่ย ต้องยกให้เส้นทางนี้เลยครับผม สวยมาก นะ แต่ก็ลำบากหน่อยหนึ่ง โอ้ยป่าดิบมากต้นไม้ใหญ่เยอะ สุด ป่าสวยมากเลย โอ้ โหดูต้นไม้ใหญ่ ว้าว โอ้ ทางเนี้ย ค่อนข้างที่จะสบายเหลือเกิน โอ้
ไม่ยัง
ไม้ที่เกี่ยวขา โอ้โห ว้าว
กระท่อม
ตอนนี้ก็มาถึงเขต
น้อย
บ้านคุณลุงที่รับสีข้าวแล้วนะ เหนื่อย เหนื่อยมาก
กูจะพัดทำไม
มึงเฮียกัน เข้าเฮียมาดูที่เอาร่มส้มไปที่วัวนั่น พวกเราก็พูดแบบนี้
เจ๊ไผ่ไม่ได้ตัดด้วยนะ กระท่อมหลังนี้แกลงวัวเลย
โอ้ย ถึงลงสีข้าวแล้วอยู่นู่น ทุกคน
ถึงบ้านคุณลุงแล้ว โอ้เต็มไปหมด กองเรียก ผู้กองมีงัวเยอะนี่ว่าผู้กอง โอ้โหผู้กองมีงัวเยอะนี่ว่า นี่เขาแก่ไม่ใช่ว่าเขาแก่งัว
โอ้ย มีหัวด้วย
โอเค
นี่ เดี๋ยวนั่งพักกันก่อน เฮ้ย นี่ข้าวเปลือก ขึ้นบ้านเขาแล้วด่ะ มาเช็ดตับลิเจ็บป่ะ กู นี่ครับผมบ้านป่าเท่าแก่บ้านเท่าแก่สีข้าวนะครับ บ้านที่รวยที่สุดในเขตนี้นะครับผม
ใช่เหรอเต้
ใช่ก็เขามีโรงสีอ่ะ เจ้าของโรงสีเลยนะเว้ย
ว่ามีคนตัดด้วย
มีน้ำกินไหมจังก็
ฮะ
มีน้ำกินไหม
โอ้คุณหมอที่นึกปุ๊บที่แบบ
โอเค นี่ทุกคน
ตาดู
กินน้ำก่อน
เราอุดพลี
เฮ้อกูพลีอะก็นอพลี
ชั่วโมง
ทำไมป้าจิ้งเหรอ
ป้าจิ้งเหรอที่ว่ากัน
จิ้งเลี้ยงมึงเหรอ
อ๋อ
เอาสิให้ทบที่เบ้ดอกคอคือ บ่ปะไกดอกคอเตให้ดลี
นี่เหรอ
ยากิทอลุอยู่ก็กิลมิคิโตเตโต
กิโลเล่นพุ่งอุซะ
แม่ เอาพุทธโนดาคาริกิโลจูเนี่ยจือเลย
แต่ละ
ญี่ปุ่น
อ๋อ นึกว่าเขาตี
เอ้ยดาพวกเขาดีกว่าเจดาดูวิดเชตี
แล้วชื่อเหมือนเจียมอ่ะ
เชกติ
เชตีแล้ว
หวานนิดหนึ่งเนาะ
เชยขยะ
หวานนิดหนึ่งไม่ใช่หวานมาก
นิดนึง
มากเลยเนี่ยบาจ้าช่วยยี่เลยทีเดียวปุ่นก็มา
เปรี้ยวหวาน
เออรู้แล้ว
ลอกกู
มาลูกนะ
เฮ้ยเอาก่อนดิบุหรี่อ่ะ
กูอะ หนักกว่าพวก
ตอนนี้นะครับผมก็สีข้าวกันเสร็จแล้วนะทุกคน สีข้าวกันเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางกลับนะครับ นี่แหละแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยนะ ก็มาขอเท่าแก่ลงสีที่นี่นะครับ
ไปแล้วครับ
เท่าแก่ลงสี นี่
เจ๊
แก่ลงสีที่นี่ นะครับ
มานะไปจอเดินทางละไป
นี่เราก็จะเดินทางกลับ นะครับ
ไป
ก็เสร็จแล้วนะครับผม
นับยาพี่ว่าไป
ภารกิจต่อไปก็คือเดินทางกลับเนาะ
Yala ya tabla do ka.
แต่ว่า
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามายังในเขตป่าดิบอีกแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงขากลับ เอาเสบียงเรากลับนะ เท่าแก่ใหญ่แห่งลงสีเนี่ยทุกคนโหพื้นที่อยู่นี่ ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็อุดมสมบูรณ์มาก พื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะผมบอกเลย น่ามาแคมป์นอนนะแถวนี้ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ นี่ทุกคน ป้าซอยถือต้นผักกูดที่เป็นสมุนไพรนะครับผม พื้นบ้าน นะ เอามาอะไรช่วยมาละ
Ui, kali kota.
อ๋อเกี่ยวกับ ปวดเมื่อยนะทุกคนนะเจ็บหัวเข่านะต้นผักกูดชนิดนี้
Babu.
เขาบอกว่า เด็ดใบแล้วก็เผาไฟแล้วก็ห่อหัวเข่านะทุกคน
เยอะๆ
นะ ดูเส้นทางนะครับผม มาสีข้าวในโรงสีข้าวธรรมชาติแค่ไหนนะ ถือว่ารัฐกะเหรี่ยงของเราเนี่ย ยัง อุดมสมบูรณ์นะฮะยังคงธรรมชาติ ของดั้งเดิมอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะ
ดูไปยัง ช่วงขากลับนะ
ตอนนี้นะทุกคน เราเปลี่ยนเส้นทางในการกลับเดินกลับแล้วนะ เราจะกลับเส้นทางลัดนะครับผมแต่ว่าต้องเดินผ่านลำธารตลอดแนวนะฮะ อันนี้ป้าซอยเก็บสมุนไพรที่เป็นผักกูดอยู่นะฮะนี่ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม
แก้ปวดหัวเข่า
แก้ปวดหัวเข่านะครับนะ ปวดข้อตามข้ออะไรพวกเนี้ย นี่
ใจรถเจ๊แก้ได้
ปวดใจนี่ต้อง น้ำลำไยอย่างเดียวฮะ โอ้โหแล้วก็
น้ำบวยไม่ได้นะ
ใช่นี่ก็ดาราป่าเป็นพืชผักนะครับผม
Kali ini mbak tenang.
โอ้โหเส้นทางใหม่ทุกคนนี่คือเส้นทางใหม่เองนะครับผม เป็นเส้นทางที่เราเดินกลับกัน ธรรมชาติสุดๆฟินผมบอกเลยฟิน
ธรรมชาติทุกคนเลยเต้ ตรงนี้ผมจะไปฝั่งนี้
สบาย ทุกวันนี้ล่ะมันก็ดี แบบง่ายๆ เหมือนท่อนล้วนๆ
ป่าตรงไหน แถวนี้แหละไม่อยู่ไหน ไม่ถูกต้นเลย แต่อันนี้อยู่แถวนี้
ฝั่งนี้
แถวนี้แหละ
เฮ้ย
อยู่ฝั่งนี้นี่
ใช่ใช่เออเนี่ย
อ๋อซ้ายเนี่ย ขึ้นมาก็อยู่ซ้ายมือ
ผมว่ามันต้องกลับมาเส้นเนี้ย
เอ้ยถ้ามาเส้นนี้ไม่
มันลบหรือเปล่าแม่
ยุกิ
มันลบอ่ะ กาแค่
กรอกใส่ปากแล้วก็กลืนลงไป แค่นั้นแหละเพื่อน กินน้ำวิธีกินน้ำมานะ เป็นหรือเปล่าไม่รู้
ลองหน้าพอ
น้ำมันเย็นไปเปล่าต้องให้ดิดทำให้มันอุ่นก่อนเปล่า
เอาจะเล่นสงกรานต์เหรอ ตายแล้วสองคนนี้ เล่นจะเล่นตรงนี้เลยนะเดี๋ยวคุณเอา
ต้นไม้เยอะใหญ่ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินขึ้นเขาอีกแล้วนะ ซึ่งป้าซอยเนี่ย ขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ส่วน พรานใหญ่กับดิดเนี่ยกับทางนู้นนะครับผมทางน้ำส่วนผมนี่ขึ้นตามป้าซอยไปกับทาง
ผมก็ไม่รู้จะไปทาง
เขาเขาบอกว่าใกล้กว่า แต่ว่ามันจะลำบากตรงมันต้องขึ้นเขาไง กระเป๋าก็เริ่มหนักทุกคนแบกข้าวสารนะ ทีแรกแบกข้าวเปลือกตอนนี้แบกข้าวสารละ ก็ลองดูทุกคน ว่าเป็นยังไง
ข้างในนี่เองดู
บอกเลยว่า เหนื่อยมากนะครับ เพราะว่า เดินขึ้น เขาเนี่ย ชันมาก นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กระเป๋าเนี่ย รู้สึกเหมือน จะหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับผม นี่ดู ชันแค่ไหนดูลงไปดิ ตรงดิ่งแล้วแต่ว่ามีต้นไม้ เยอะมาก ร่มรื่นนะครับผม แดดเนี่ย ส่องมาไม่ถึงตัวเราเลยนะ โอเคครับ เดินขึ้นก่อน คือ ที่เรากลับมาเส้นนี้คือ มันไกลกว่า นะครับผมแล้วก็ นะ มันถึงไวกว่าเพราะว่า ขากลับเนี่ย เรากลับอีกเส้นหนึ่ง ขาไปเนี่ย เราก็ไปอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้นะครับผม ก็ ขึ้นมาถึงยัง ยอดเขา ที่เดินสะดวกขึ้นแล้วนะครับผม ก็เดินทางกลับ ไล่ หรือว่าบ้านของ ลุงพันใหญ่ได้เลยนะ แต่ป้าซอยนี่หายไปไหนไม่รู้ตามไม่ทันนะทุกคนผม นะ ป้าซอยน่าจะลงนัดไปแล้วเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยเรานั่งพักนะแต่ป้าซอยไม่ได้นั่งพักนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กลับมา ใกล้ถึงบ้านลุงพันดำแล้วนะครับผม ตามป้าสร้อยไม่ทันเลยนะ ไม่รู้ว่า สร้อยเดินไปถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ทุกคนใช้ระหว่างทางจะมีผักกุด บ่ออีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผักกุดแดงนะภาษาไทยนะกินได้นะครับผม สามารถเก็บกินรับประทานได้นะฮะ นี่ทุกคน กลับมาถึง อย่างบ้านลุงพันดำ นะฮะ มาแต่ละที่นี่ไกลกันมากนะแต่ว่าน้ำท่าถึงครับผมน้ำ นะฮะมีน้ำด้วย แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เรามา แคมป์บ้านลุงพันดำนะเรามันเยี่ยมแกเรามัน ช่วยแกเรามาทำอะไรนะฮะ เราก็จะมาเล่นน้ำอาบน้ำกันตรงนี้ตักน้ำนะครับผมน้ำดื่มน้ำใช้ นี่นะฮะ ดูดิ ลุงพันดำไปไดหญ้าตัดหญ้ากลับมาอย่างนะที่สวน เตรียมที่จะเพาะปลูกข้าวปลูกพืชผักนะ นี่ปลาซอยอยู่นี่ล่ะ แต่นากินเดือกันดิหรอมั้ง แต่ดีที่มั้ง
ฮะ
ดีมั้ง
เราไปที่นี่ก่อนพี่กินเกลือก่อนใช่ป่ะ
แต่เกทิกลาคอ
นั่นฮะกินแล้วนี่ก่อน เลตรีจะบ่แม่กู
ได้ดีก็บ่ละ ฮ่า
อากิ
นอกทำมาเดียวเหรอ
ก็คือจุ่มมือ ที่ เขาเนาะ
เขากิโล
เขาคืออยู่ บ่เขากา
โอ้
การตะกลาตะขนาโนเลือ ออกมาพู
ปาตีนาดา อีเจ้าวิกู
Ba u cho đi. Amo cho cho đâu. Dia yo o i cha này rui pu.
ถึงนี่บ่ มันปลาตะบุเว น่าได้ข้าวแล้วคุณลุง
Thực rồi giờ bo cho mà đã thực rồi nó phải mua thuốc thôi thì là nó được.
เอ๊ะ ข้าวสาวสวย
ส่งมาได้
ฮะ
ส่งมาได้ อ่ะ เอาโต้มาถึงของเราอีก
นี่นะครับผมก็เป็นข้าวที่เรา ไปสีมานะครับที่ลงสีโคตรไกลเลยผมบอกเลย
ไอ้สี่
ให้ลุงพันดำนะถุงนี้ นี่ นี่แหละถุงนี้ให้ลุงพันดำที่แต่มื้อนี่เยอะ
Dia
ที่แต่มื้อนี่เยอะ
สี่
ba ka cho bi mà gì cái.
เนาะแต่ว่าข้าวนี่ยังต้องซางอยู่นะทุกคนเพราะยังมี
พอหน่อย
พวกเศษหน่อยพวกเศษเพราะ
สาวน้ำใช่ไหม
ซางแบบพวกไอ้นั้นออกญี่ปุ่น ไฟของหาเนี่ยเขาจะสั่งเขาบอกเขาไม่ชอบ โอเคทุกคนเดี๋ยวนั่งพักกันก่อนนะ
Cho mình đến nên bữa cái đó là
ยังไม่บื้อยังไง เยอะเอา
ในช่วง
ไม่มีมวยมูถือเยอะเห็นมีมวยตักเลย
อยู่อาบู ลูกกุยอ๋อ
ขี้โม้เลย
อาหัวโอ้ยกูตูกูตู
เอาว่าแต่อาหูดิ พับพอทึนี่ มันนบอยแกเราจะกระสอบน้ำปลาระบุกันแกเราแบบน้ำปลากระบุดิ
Palagla.
น้าวะ น้ำบุแค่เลยปากระบุดิ
ว่าหู
มูไปอะไปนี่ตี
No palagla ba naglaba ah. Lula lagla ba.
บุว้าวนี่หมอ
ตะบอยนะก็
นี่มันนอน
ฮะ
ตลาดเลยล่ะ
ดูแลกันอยู่
ดาหูอยู่แล้วกันเท่ไหน
ถ้าบุญบุญนี่ไงได้ปะถ้าเดี๋ยวบอกเขาคิดดิ
หูอยู่เท่น้อย
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
หูอยู่เท่น้อยเลยมันบ่
เดี๋ยวนั้น กีตาร์โยกีตาร์มันตอนนี้ตา ถือหนุ่ม เดี๋ยว
แล้วเจ็ดหน่อย
Cho abu ka cho cho đó như ka cho này kia gì ba.
เดี๋ยว ฮอต ฮะ
ก็ทราบว่าแล้วคือก็คือ ไก่มีอะไรข้าวหูก็คือ โอ้โห
อืม
ไอ้ยังมีอะไรเยอะหรอ ว่าโทรศัพท์นะ
ไม่ใหญ่แย่งใหญ่เตะ
ไม่รู้
เออเบอร์ ดูดิมือแล้ว ดูดิ ดูเตะ
มีที่เดียวได้ยกที่ที่ได้เสีย
ไอ้ที่เห็นดำๆเนี่ยอะไรรู้อ่ะ เต้
ขี้ข้าว
ขี้ข้าวที่ไหน ขี้หนู
บิอีวินทูบโออีแบบเมื่อทักคู่กัน
อร่อย
ทูมีเต บะเลย
ตามว่าไง ดู
นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็สั่งข้าวนะครับแล้วก็ ฝาดข้าวใช่ไหมเขาเรียกนะครับเสร็จแล้วนะนี่เราก็จะเดินทางกลับ บ้าน ลุงพันใหญ่แล้วนี่ก็เป็นข้าวของลุงพันดำนะครับผม เราจะเดินทางกันแล้วอ่ะปลาซอยกลับแล้วนะครับนี่
จบแบบที่เราจะ
เรากลับไปทานข้าวกันนะทุกคนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยครับตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับผม เราตียนา กลับมาแล้ว กินข้าวเสร็จยัง
ไม่รอแล้ว
โอเค จังเกอร์ยังไม่กลับมาเลย
นอนเหรอ นอนเหรอ
ไม่ได้นอนหรอก น่าจะตามมาที่หลังละ
ทำอะไร
วันนี้นะครับผมภารกิจของเรานะครับผมก็นำข้าวไปสีแล้วก็กลับมานะครับผมสำเร็จล่วงไปด้วยดีนะครับผม
เอาไปยิงกัน
ก็เสร็จภารกิจของเรานะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผมนะ
เอาเนี่ย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ร้อน
subscribe ให้เราด้วยนะครับผมนะ พบกันใหม่ EP หน้านะครับผมนะทุกคน ก็มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปบันเทิงไปค้นพบไปเจออะไรนะครับผม สำหรับ EP นี้คงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ไทยจะบนแม็ก
ชื่อเหรอ
ไทยจะหมดแม็ก
ชื่อเหรอ
ฟังจากกลิ่น
มันต้องกินกับรสดีเฮ้ย
ก็รู้ว่า
มาเรารสดีแล้วเนี่ยอร่อย
เรื่องให้มันมากในเนาะ อืม
อืม
เอารสดีน่าเสีย
อันนี้รสดีมั้ง
เป๊ะก็ได้
เราดีเนี่ยแบบมีกระปิดยินได้
มาม่าตอนน้ำมูกเนาะ
อืม เอออร่อยมาก เอามาก็พอรสดีนี่